วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งอยู่ในถุงนี้นะครับ เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการเกษตรและก็การหาปลาทุกคนนะครับ วันนี้ผมชวนเพื่อนๆนะครับ มาสู่บรรยากาศธรรมชาติแถวบ้านๆนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ นี่ก็คืออยู่ในถุงนะครับ นั่นก็คือมุ้งดักปลานะครับ
Okay.
แต่ในนี้เขียนว่า กรงตกปลานะครับยังไงนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เรามาดูนะครับลักษณะของห่อนะครับ บรรจุภัณฑ์ที่เขาส่งมาให้นะครับ ก็ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็มีทั้งหมด 5 รายการด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 เป็นกรงตกปลา 10 ช่อง 8 ช่อง 6 ช่องและ 4 ช่อง และก็เขาแถมเหยื่อตกปลามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นมุ้งอย่างนี้นะครับ แต่ละอัน 1 2 3 4 แล้วก็ นี่เป็น อาหารนะครับ ภาษาจีน อ่านไม่ออกนะครับ แต่มีรูปพวกสัตว์น้ำอยู่ด้วยนะครับเนี่ยเป็นเหยื่ออันนี้ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอันที่หนึ่งกันเลย เดี๋ยวจะแกะดูนะครับ นี่ก็เอาถุงออกอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกี่ช่อง แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ ดึงยังไง หรือว่าต้องกางออกก่อน อ๋อ ใช่ใช่ แป๊กโอเค นี่จะเป็น2 4 6 8ช่อง อันนี้นะครับ ก็จะเป็น8ช่อง นี่นะครับ ลักษณะของ ช่อง นี่ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ใส่อาหารทำไมมันขาดแล้ว ทำไมมีรู ทำไมมันขาด อ๋อน่าใส่อาหารแล้วก็มัดเหยื่ออ๋อ ช่องนี้นะครับ เราใส่เหยื่อด้านล่างแล้วก็ปลามันก็จะเข้า ทางนี้นะครับ ข้อเหล็กก็เป็นคล้ายๆกับเหล็กร่มนะครับเหล็กร่ม ก็โอเคแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ แต่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลาเราเก็บวิธีการเก็บ ก็กดตรงนี้มันมีที่กดอยู่นะครับ ตรงนี้มันมีที่กดอยู่ นี่กดปึ๊ก มันก็พับเก็บเมื่อเราไม่ใช้นะครับนี่ก็เก็บ ส่วนอันนี้นะครับอันที่สองมาดูอันที่สอง นี่อันที่สองก็จะเป็นสีม่วงสีม่วง อันนี้กี่ช่องเราต้องแกะตรงนี้ก่อน อันนี้โอ้เยอะหลายช่องมากอันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ช่องอันนี้เป็น10ช่องนะครับ10ช่องด้วยกันอันนี้ ก็มีโอกาสปลาเข้าเยอะนะครับปลาเข้าเยอะทางช่องนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับที่ใส่อาหารอยู่ด้านล่างนี้ โอเค10ช่องก็ขนาดรู้สึกว่าจะใหญ่มานิดนึงแต่ก็ ประมาณ ใกล้เคียงกันนะครับ โอเคเก็บอันที่สอง มาดูอันที่สาม อันที่สามนี้รู้สึกว่าจะเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง อ๋ออันนี้ก็จะเป็น สี่ช่องนะครับ สี่ช่อง อันนี้จะเป็นสี่ช่อง ลักษณะของสี่ช่องนะครับ ทำไมมันเบี้ยวนิดนึง ว่ามันติดอะไรอยู่ <laughs> ทำไมมันเบี้ยวนิดนึง หรือว่ามันติดอะไรอยู่ ก็ไม่ติดอะไร หรือว่ามันเป็นแบบนี้แล้ว <laughs> โอเคนี่นะครับลักษณะของสี่ช่องนะครับ แต่ผมดูว่ามันเบี้ยวอยู่ แต่ก็ เดี๋ยวลองปรับแต่งอีกนิดนึงก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม แล้วก็อันที่สี่นะครับอันที่สี่ก็น่าจะเป็น อันนู้นมี8มี10มี4อันนี้ก็น่าจะเป็น ไหน อันนี้ก็น่าจะเป็น2 4 2 4 6 8เหมือนกัน <laughs> สั่ง4 6 8 10ได้4 8 8 10มา ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆแล้วนะครับเขาก็ส่งมาถูกนะครับ เมื่อกี้นับผิดนะครับ <laughs> เอามาดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็น4ช่องนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น6ช่องถูกต้องแล้วนะครับ ถูกต้องแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็น8ช่อง แล้วก็อันนู้นก็เป็น10ช่องนะครับ ก็ดูแล้วนะครับก็โอเคนะครับ ก็พอใจ ว่ามันใช้วัสดุที่แข็งแรงอยู่นะครับ รูปทรงถึงแม้มันจะมีเบี้ยวนิดหน่อยนะครับ ก็ผมซื้อมานะครับ นี่ก็คือราคาที่ผมซื้อมานะครับ แต่ละอันนะครับ เพื่อนสามารถเข้าไปดูได้นะครับ จาก Lazada ร้านค้าร้านเกษตรทั่วไปก็มีขายนะครับ แต่ว่า ผมอยากลองซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็วิธีการใช้นะครับง่ายๆก็คือเราใช้เหยื่อนะครับอันนี้ที่ก็ให้มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทดลองด้วย แล้วก็ผมจะทำเหยื่อสูตรของผมเองนะครับ ว่าแต่ละอัน ที่ผมจะเอาไปดักปลาดักกุ้งนะครับ ว่ามันจะติดดีเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ละรูปแบบจากเล็กไปหาใหญ่นะครับ รูเยอะมันจะเข้าเยอะหรือเปล่า หรือว่า รูเยอะ <laughs> ไม่เข้าเลย ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับไม่มีซิปด้านข้างนะครับ ปกติมันจะมีซิปเวลา ปลาติดอยู่ข้างในนะครับ ก็จะเปิดซิปออกมาแล้วก็เอาปลาออกนะครับ แต่รุ่นนี้ ก็น่าจะเอาออกด้านล่างนี้นะครับ เอาออกด้านล่างนี้มันก็จะมีรูตรงนี้เราก็จะมัดนะครับ ใส่อาหารเอาไว้แล้วก็จะมัดเอาไว้ พอเวลาเราได้ปลาแล้วนะครับ เราก็จะเปิดถุงตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาปลาออกด้านล่างนี้นะครับ ก็ถูกมานิดนึงนะครับ ซึ่ง อันนู้นนะครับมันจะราคาสูงกว่านะครับ แต่ผมจะทดลอง4ตัวนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มารีวิวนะครับ มุ้งดักปลาดักกุ้งที่ผมสั่งมาจาก Lazada ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อกันมาได้นะครับ จากร้านค้าเกษตรก็ดีหรือว่าสั่งจาก สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็เอาไปดักได้บริเวณที่มีลุ่มน้ำนะครับ ดักปลาเล็กปลาน้อยหรือว่าลูกกุ้งได้นะครับ คลิปนี้ผมยังไม่ไปดักก่อนนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง t&D ฟาร์ม เป็นกำลังใจให้ผมและน้องตอริกด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่ นี่ นี่สวยไหมครับ สวยไหมครับ นี่